เขย่าวงการก่อสร้างกับการสร้างบ้าน สอง ชั้นหลังแรกในสหรัฐอเมริกาด้วยเครื่องพิมพ์ สาม มิติค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าตัวโครงสร้างของบ้านนั้นใช้เวลาสร้างไม่ถึง สิบสี่ วัน และใช้คนเพียงแค่ สี่ถึงห้า คนก็ทำเสร็จแล้วค่ะ
เขย่าวงการก่อสร้างกันเลยทีเดียวนะคะ หลังจากมีการใช้เครื่องพิมพ์ สาม มิติมายกระดับงานวิศวกรรมก่อสร้าง สร้างบ้าน สอง ชั้นภายในเวลา สามร้อยสามสิบ ชั่วโมง และใช้คนเพียง สี่ถึงห้า คนเท่านั้นค่ะ โดยเชื่อว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้าน สอง ชั้นหลังแรกในสหรัฐอเมริกาที่ใช้เครื่องพิมพ์ สาม มิติในการก่อสร้างค่ะโครงการก่อสร้างนี้เกิดขึ้นที่เมืองฮิวสตัน รัฐเท็กซัสในอเมริกาค่ะ โดยใช้เครื่องพิมพ์ สาม มิติขนาดมหึมาชื่อว่า Cobot Bot ทู ที่มีน้ำหนักกว่า สิบสอง ตัน มาช่วยพิมพ์ชั้นคอนกรีตให้กับบ้าน สอง ชั้น สาม ห้องนอน ขนาดประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร โดยจะใช้เวลาพิมพ์โครงสร้างบ้านประมาณ สิบสาม วันครึ่งเท่านั้นค่ะสำหรับโครงการพิมพ์บ้านสามมิติหลังนี้ก็เป็นการจับมือกันระหว่างบริษัทออกแบบฮันน่า บริษัทก่อสร้างด้วยเครื่องพิมพ์สามมิติ Perry ทรี ดี Construction และบริษัทวิศวกรรม ซี ไอ วี อี ซึ่งการก่อสร้างบ้านด้วยวิธีนี้ทีมผู้พัฒนาระบุว่าจะช่วยให้สร้างบ้านได้ในระยะเวลาที่รวดเร็ว แล้วก็มีราคาค่าใช้จ่ายที่ถูกลง ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเครื่องพิมพ์ใช้เวลาติดตั้งเพียงแค่หนึ่งวัน และทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีกทั้งยังยกชิ้นส่วนหนักๆได้ ทำให้ใช้จำนวนคนทำงานลดลง ซึ่งก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายแรงงานลงตามไปด้วยค่ะโดยวัสดุที่เลือกนำมาใช้ทำโครงสร้างบ้านหลังนี้ก็คือคอนกรีต เพราะว่าทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดี ไม่ว่าจะเป็นพายุเฮอริเคน หรือว่าสภาพอากาศที่เลวร้ายอื่นๆ ที่มักจะพบบ่อย แล้วก็รุนแรงขึ้นในปัจจุบัน สืบเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศนะคะโดยปัจจุบันโครงสร้างบ้านหลังนี้ก็สร้างเสร็จได้ครึ่งทางแล้วนะคะ แล้วก็ตั้งเป้าที่จะตกแต่งบ้านทั้งหลังให้เสร็จสมบูรณ์ภายในครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสาม นี้ค่ะ ซึ่งในอนาคตการพิมพ์สามมิติก็อาจจะกลายมาเป็นกำลังสำคัญในอุตสาหกรรมการก่อสร้าง เนื่องจากว่าสามารถช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงาน รวมไปถึงการสร้างที่อยู่อาศัยในราคาย่อมเยาได้ด้วยค่ะ